สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ทำฮอร์โมนไข่นะคะ เพราะตอนนี้ผักเริ่มเยอะนะคะ แล้วก็ที่ทำไว้ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ตอกไข่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือไข่เบอร์0นะคะ ก็ซื้อมาถาดหนึ่งก็30ลูกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตอกไข่ ทุกๆครั้งที่บ้านไร่วังพยอมทำบ้านไร่วังพยอมจะทำด้วยการ ใช้เปลือกด้วยนะคะ ใส่กับ ถังแล้วก็ บี้เปลือกไข่ลงไปด้วยนะคะ ส่วนวันนี้จะเอาแต่ไข่อย่างเดียวนะคะ ส่วนเปลือกจะแยกไว้ต่างหาก ส่วนอันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมคนอยู่นี่ก็คือ เป็นกากน้ำตาลนะคะนี่ค่ะ กากน้ำตาลหรือว่าโมลาดนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมจะใช้ผสมบ้านไร่วังพยอมไม่ได้ใช้ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เอาไว้ครั้งหน้านะคะ เพราะว่า บ้านไร่วังพยอมยังมี กากน้ำตาลหรือว่าโมลาดนี้นะคะ ยังมีอยู่อีกสอง ถังนะคะสองถังก็ ถังละ20 ลิตรนะคะ ก็มีอยู่อีก40 ลิตรนะคะ เพราะว่าซื้อมาไว้ทั้งหมดเลยซื้อมาไว้8ถังนะคะ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ โมลาดหรือว่ากากน้ำตาลนี้นะคะ ราคาสูงนะคะ ก็มาใช้ น้ำตาลทรายแดงก็จะถูกกว่ากันนะคะ ถึงน้ำตาลทรายแดงจะราคา สูงกว่านะคะ น้ำตาลทรายแดงกิโลหนึ่ง ปัจจุบันนี้นะคะก็ น่าจะประมาณ70 บาทนะคะ เพราะไม่ได้ซื้อมานานนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตอกใส่ในนี้ได้เลยนะคะ เหมือนทำขนมเลยนะคะ ส่วนเปลือกนี่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ ตากให้แห้งแล้วป่นไว้ผสมดินนะคะ จะไม่ใช้ปนกัน เพราะว่าถ้าเราปนกันแล้วเราจะต้องมากรองนะคะ เพราะว่า กากน้ำตาลนี้จะช่วยย่อยนะคะ ช่วยย่อยเปลือกนี้จนเปลือกนี้นิ่ม แต่ก็ ไม่ละลายเลยนะคะ ก็แค่ได้แค่นิ่ม ก่อนจะใช้ต้องมากรองอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เลยพัฒนามาว่า เปลือกไม่ใส่นะคะ เอาไว้ผสมดินปลูกต้นไม้ดีกว่า ช่วงนี้ทำน้อยนะคะเมื่อก่อนนี้จะทำไข่ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 1,000 ลูก500 ลูก700 ลูกนะคะเพราะว่าใช้เยอะ ใช้ในไร่พริกไร่อ้อยด้วยนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำไร่อ้อยก็เลย ทำทีละครั้งน้อยๆนะคะ ใส่ไม่หมดแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวคนนะคะทำเหมือนขนมนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ นมเปรี้ยวนะคะ โอ้ยใส่เยอะไปคนไม่หมดซะมั้ง แล้วก็จะมี จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะอีกอย่างหนึ่ง นี่ค่ะ ก็เป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่จะทำให้เรา ได้ หมัก ได้เชื้อเร็วขึ้นนะคะ อันนี้จะไม่อธิบายเป็นวิชาการนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีหลายคนเข้ามาโมเมนต์ลาม่านะคะว่าทำไมไม่พูดนู่นนี่นั่นนะคะเพราะว่าเกษตรกรชาวบ้านนะคะไม่ได้มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีหรือว่า แร่ธาตุ NPK อะไรนะคะก็คืออธิบายไปก็ เกษตรกรหลายๆท่านนะคะก็เข้าสู่วัยสูงอายุจะไม่ค่อยรู้ในตรงนั้นนะคะพูดง่ายๆทำง่ายๆ เพื่อคนหลายๆอาชีพ หรือว่าผู้สูงอายุสามารถที่จะทำใช้ได้นะคะ อันนี้คนไม่ได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเทใส่ ในกระปุกนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยมาใส่แล้วก็ตอกไข่ใส่ให้หมดนะคะ ปกติเราจะใช้ถังใหญ่ อันนี้ถังใหญ่อันนี้ยังคนน้ำตาลออกไม่หมดนะคะ อันนี้เราจะตีไข่ที่ใส่มาในโหลพร้อมกับ กากน้ำตาลนะคะ ที่จริงจะต้องใช้กระปุกใหญ่หรือว่าถังใหญ่ก็นี่นะคะอันนี้ก็คือ ถังก็ยังไม่ได้ล้างนะคะเพราะว่าทำจุลินทรีย์ไว้หลายตัวนะคะ ก็เลยลองใช้กระปุกเพราะว่าไข่มีแค่ถาดเดียวนะคะก็แค่30 ฟองนะคะ นี่ยังเป็นวุ้นอยู่เลยนะคะ จะมีหลายคนถามนะคะว่า แล้วใช้สูตรเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าตามสูตรตรงๆเลยนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เรียนมานะคะ ก็คือ ไข่5 กิโลนะคะ กาก น้ำตาลหรือว่ากากน้ำตาลนะคะ1 กิโล แล้วก็ จุลินทรีย์หน่อกล้วย1 กิโลนะคะ แล้วก็มี ยาคูหรือว่านมเปรี้ยวนะคะ1 ขวดนะคะ ก็ใส่แล้วก็ตีแบบนี้นะคะ หมักไว้ 21 วันนะคะ ถึงจะเอามาใช้ได้ บางคนก็บอกว่ามันช้ามันนานเกินไป แต่สูตรนี้รับรองนะคะว่า พืชผักผลไม้เราทุกอย่างนะคะ จะ สวยงามหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นผล เป็นใบ ผักก็จะใบเขียวสดกรอบนะคะ ส่วนผลไม้ ลูกแก่จัดก็จะผิวใสนะคะ หวานกรอบอร่อยนะคะ อันนี้ทดลองมาแล้วนะคะ เมื่อ 4-5 ปีก่อนบ้านไร่วังพยอมทำสูตรนี้ทำขายนะคะ ใส่ขวดขาย ตอนหลังมาทำไม่ไหวนะคะ ทำคนเดียวนี่ทำไม่ไหว เพราะว่าการสั่ง แล้วก็เขามาซื้อคือซื้อยกถังกะลอนนะคะ เพราะว่าชาวไร่อ้อย ส่วนมากก็มีที่เป็นพันไร่เป็นพันพันไร่นะคะ ก็จะมาซื้อ บ้านไร่วังพยอมก็ทำไม่ไหวจริงๆ ก็เลยให้สูตรเขาไป แล้วก็ให้เขาไปทำเอาเองนะคะ นี่ค่ะ เราคนแล้วเราก็จะใส่ไปแบบนี้นะคะ ยังมีกากน้ำตาลเหลืออยู่หน่อย นี่ค่ะ เราก็คนแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วย เพราะว่าอันนี้ไข่แค่30 ฟองนะคะ ก็แค่ กิโลกว่านิดๆเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นน้ำหมักอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือใช้หน่อกล้วยล้วนๆนะคะ หั่น ผสมกับ กากน้ำตาลนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ 21 วันเหมือนกัน ถึงจะได้จุลินทรีย์ตัวนี้มานะคะ ถามว่าจุลินทรีย์ตัวนี้มีประโยชน์อะไรนะคะ ก็คือปรับปรุงปรับสภาพดินนะคะ ดินที่แข็งกระด้างก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ ปิดฝาถ้าเราเป็นฝาเกลียวแบบนี้ก็ปิดไม่ต้องให้แน่นสนิทนะคะ แต่ถ้าเป็นฝาถังแบบนี้นะคะ ก็ กดลง ให้เพเยอนิดหน่อยนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บทิ้งไว้ในที่ร่มนะคะ 21 วัน แต่ระหว่าง 21 วันนั้นคนทุกวันนะคะ และเราจะได้ อาหารเสริม ต้องเรียกว่าอาหารเสริมนะคะฮอร์โมนไข่นี้ต้องเรียกว่าอาหารเสริมของพืชผักผลไม้ หรือว่าไม้ประดับต่างๆนะคะ ใบเขาจะเขียวสดสวยมากนะคะ ใบจะเป็นเงาวาวๆเลยนะคะ ก็คือใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ เป็นสูตรที่ทำอะไรได้ง่ายๆ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรนะคะ แต่ได้ประสิทธิภาพที่ดี ที่เหมาะสมกับพืชทุกๆอย่าง อันนี้ก็คือบ้านไร่ทดลองนะคะ ทดลองกับ พืชผัก ทั้งมะเขือถั่วฝักยาว ทั้ง อ้อยนะคะไร่อ้อยนี้ใช้ดีมากนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ทำแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำขาย ไม่ได้ทำอ้อยด้วย แล้วก็ไม่ได้ทำ ฮอร์โมนไข่ตัวนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ ไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็มีสูตรให้ไป ทำกันเองใช้กันเองนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้ แต่ก็หลายๆคนก็จะมีหลายๆสูตรนะคะ ก็หาความรู้ได้จากทั่วๆไปนะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมนี้ก็คือ เป็นสูตรที่ทดลองและก็ทำมานานมากนะคะ จนได้ผลที่ดีแล้ว ก็เลยเอามาบอกกล่าวกันต่อนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ